สวัสดีเพื่อนๆสมาชิก ทุกท่านนะครับ และทั้งที่ ผู้ที่ติดตามด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาเทส โชว์หนึ่งเล่มนะครับ เป็น มีดคัตติ้งด้ามฝักไม้ประดู่นะ เล่มนี้เป็น ใบ 12 นิ้วนะครับ สัน 7 มิล ด้าม 6 นิ้วครึ่งนะครับ น้ำหนักดีนะครับกำลังฟัน ตัวมีดทำจากเหล็กแหนบนะครับ ชุบแข็งด้วยน้ำมัน คืนไฟตามสูตร รับคมด้วย KMG นะครับ ไม่ได้รับหิน ประมาณนี้นะครับคมเปิดไปให้ประมาณนี้นะครับ ความหวาน เดี๋ยวเราไปลองเทส ลำไผ่กันดูนะครับ ไผ่แห้ง ลำหนานะครับ ฟันลำก็หวานๆนะครับ เกือบจำ ฟันตรงข้อมันนะครับ ลำใหญ่ลำหนานะครับไผ่ลำนี้ มาลองดูการรักษาคมอีกรอบ ประมาณนี้นะครับ ความหวานก็มีลดลงนิดหน่อย แต่ก็ถือว่ารักษาคมได้ดีเยี่ยมครับ